ห้องนี้สำหรับ3ท่านนะคะ จะมี ที่นอนข้างล่าง1ที่ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมี2ที่ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ซีวิวเหมือนกันนะคะ ถ้าออกไปเนี่ยจะเห็น บรรยากาศของซอยผดุงด้าวนะคะ อันนี้อยู่ในซอยผดุงด้าวนะคะ ทางขวามือจะเป็น เท็กซัสซุกี้ค่ะ ก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเหมือนกันนะคะ ทีวี เครื่อง ทำน้ำร้อน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็น2ที่นอนนะคะ